Yes.
Why?
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ข่อย
And flowers.
สิไปส่งแมทธิวไปโรงเรียนได้มื้อนี้ อ่ะเร็วๆจะ timetable ก็เร็วๆรีบมาทำ อู้ดอกไม้คืองามแท้ สวยมากเลย เหี่ยวต้องแมงแล้ว very old เอาอะไรดีอะ What the one you weakness?
What?
ต้นอะไรนี่ทิว ต้นโอ๊กหรือเปล่าลูก ต้นอะไรเนี่ย ไม่ใช่ต้นเมโพนะ นี่ต้นเมโพ นี่ต้นเมโพพี่น้อง
Yeah, you know the flowers, they got water on my leg.
Oh my God, lot look poor lot over there. There behind you.
Ah.
You see or not? Hold my hand.
Why?
ไป เอา
Why do I have flowers behind you?
เอา
I can't even see a car.
บอกให้ใส่ hood ใส่ hood
No, it's not raining.
แมทธิว raining still.
<laughs> It's not.
เถียงเถียงเลยพี่น้อง
I can't even put my hands in the air. I can't feel any.
You sure?
Yeah. It's only doing like, it's not even that hard. It's like the tiniest bit.
You sure? Okay. What you want?
I wouldn't even notice.
The can I put in there?
Tiniest drop.
โอ้ อันนั้นพี่น้อง
They were dripping.
เขาอันแบบว่าฝนมันตกป่ะนี่เข้ามาทำอะไรนะเข้ามาทำความสะอาดไหมพี่น้อง มาทำความสะอาดอัน ความสะอาดอันท่อพี่น้องท่อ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  ใช่ไหมเนี่ย โอ้เขามาทำความสะอาดท่อพี่น้อง เออ เขามาทำความสะอาดท่อพี่น้อง ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย <laughs> เห็นทั้งหน้าแล้วก็เห็นทั้งหลัง
Well, this one's big,
Yeah.
but the one over there is too small.
Yeah, some small, some big one.
We
ฝน
used to go on our bikes down here.
Yeah.
It was really hard because
โอ้พี่น้องอัน แมทธิว เพิ่น
no, actually it wasn't, but still.
แมทธิวเพิ่นบ่อยข่อยใส่ selfie stick พี่น้อง <laughs> โอ้จะเป็นอายเนาะลูกเอ้ย
Mm.
เบิ่ง มื้อนี้ย่างไปแล้วเนี่ยแม่ยาไปเลาะ แม่ยาไปเลาะบ่อยู่ก็เลยได้ย่างไปพ่อก็ไปเฮ็ดงานพี่น้องเบิ่งฝนตกปานนี้ก็ได้ไปขายของเบิ่งพี่น้องเอ้ย ชีวิตมันไม่ง่ายเลยเด้ออยู่ประเทศอังกฤษนี่เด้อ คนอื่นก็บ่ต่างกับข่อยดอกพี่น้อง บ่ต่างในที่นี้หมายถึงว่า ฝนตกแดดออกก็ได้ไปเฮ็ดงานจังซี่นะ เบิ่งอันรถก็ยามมื้อเช้าก็สิรถหลายแหน่จักหน่อยเพราะว่าเขาไปส่งลูกส่งเต้าเขาไปโรงเรียนนะ หม้องนี้นี่เขาปลูกหญ้าพี่น้อง สงสัยเขาสิปลูกเป็นหญ้าแบบเอาไว้ให้งัวเอาไว้ให้หยังจังซี่นะ เห็นอยู่บ่เอาไว้ให้งัวเอาไว้ให้แกะนะพี่น้องเดี๋ยวค่อย เสียงอะไรอะทิวตี้ ฮะ
That over there.
ไปรีบย่าง
It's the thing behind you.
อ๋อโอเค
It's really loud.
ฝนตกแดดออก ฝนตกมานี่ ทั้งอาทิตย์เลยพี่น้องอาทิตย์นี้
Come on.
Come on come on come on แปลว่าฝ่าวยางแม่ อะไร
Hurry up.
พูดไทยดีกว่า รีบๆเดินหน่อยแม่ ขี้กระเดือนไม่ที่ขี้กระเดือน
Hurry up.
โอ้ย
Come on.
ไปสิเร็วๆ หัวกับบ่หวี
You're the one who's going slow.
บอกให้หวีหัวกับบ่หวีเอา put on head หน่อยลูกเดี๋ยวไม่สบายเลยนี่ ใส่รองเท้ามาลืมใส่กางเกงในหรือเปล่าอายุแวนนะแพนเย็ด
Yeah.
<laughs> แกงมาเที่ยว <laughs> มันก็สิพาไปเบิ่งเขาพี่น้อง เขาบาเล่กะกำลังออกร่วงโอ้ยจังหน่อยก็สิ เหลืองล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ต้นผักสะเดาพี่น้อง ต้นผักสะเดาเป็นต้นยอดงามๆแต่ข่อยบ่กินหรอกเราบ่ให้ข่อยกิน พี่น้องเขาบาเล่ เขาบาเล่พี่น้อง มา โอ้ยเขาบาเล่พาไปเบิ่งกันจักหน่อย ให้พี่น้องมันเขาบาเล่ บาเล่กำลังออกห่วง
That's the puddle.
ฮะ
There's a puddle.
Where what?
There's a puddle.
อ๋อ puddle แปลว่าน้อง น้ำ
What about the car goes over it?
Puddle แปลว่าน้องน้ำ น้องน้ำเอาเจาะไอ้แจะนี่พี่น้องบวกบวก puddle นี่แปลว่าบวกไม่น้ำนี่เห็นบ่พี่น้องบวก puddle เขาเรียกอะไรนะเนี่ย puddle puddle เหรอ ใช่ไหมอุ้ยเร็วๆเดี๋ยวเข้ามา โอ้ ขี่กายมานี่ สาดใส่ค่อยเลยดิ ไปรีบเดินรีบเดิน
You're the one who's going slow.
<laughs> เศร้าแหบแหบ เศร้าแหบแหบเศร้าแหบแหบนี่แหละพี่น้อง ตรงหน้าเบิ่ง ไปหาไต่กบดีบ่ฮึ อยู่นี่เขาบ่เคยเห็นกบอยู่เด้พี่น้องกบแบบที่เขากินได้นะ มันเข้าผีกะอุ้ย พี่น้อง ที่แม่บอกอะ ตอนเช้าๆคนก็ไม่ย่างหมาพี่น้องเลยเรารีบเดินหมามาเห็นไหมน่ะ เห็นบ่ ผู้ใดมีหมากับผ้าหมามาย่างพี่น้อง ข่อยกับผ้าหมาแม่เที่ยวมาย่างหมดเนี่ย Morning. <laughs>
My leg keeps getting wet.
Really?
Yeah.
โอ้เขาทำอะไรน่ะ What people do over there? หืเขาทำอะไร เขามาขายอะไร รีบเดินลูกรีบเดิน
You're going slow.
ข่อยมาหอดนี่เขาก็แมทธิวก็ให้ข่อยถ่ายอยู่นี่พี่น้องให้ข่อยเมื่อน่ะนะแต่ว่าข่อยก็สิถ่ายอยู่นี่ก่อนให้แมทธิวไปหอดโรงเรียนก่อนขยุนมีปอมหมู่นี่ให้ข่อยเบิ่ง ไปแล้วพี่น้องกำลังขามหนทาง กำลังขามหนทางเห็นบ่พี่น้อง ตั้งไปแล้ว เขากะ พ่ออัน เขาก็มา เขาก็มาเข้าแถวอยู่นี่พี่น้องเขาก็มาเข้าแถวเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะ หกกลุ่ม บรรยากาศโรงเรียนพี่น้อง เขาก็มาเข้าคิวเข้าแถวกันเนาะเป็นปอเป็นปอไปหกปอเนาะเข้าแถวก็สิเข้าเป็นกลุ่มจังซี่พี่น้อง กลุ่มไผกลุ่มมันบ่ได้เคลียร์เข้าแถวหน้าเสาธงคือบ้านเฮาเด้เขาสิเข้าแถวเรียงกันแบบนี้ เอาแมทธิวมาแล้วบ่โอ้แมทธิวมาแล้วนะแล่นตะลอยตะลอยมาแล้วพี่น้อง พอเห็นแมทธิวเขาไปโรงเรียนแล้วเขาก็สิเมื่อได้บาทนี่เห็นบ่เขาก็เข้าแถวเป็นโอไอ้กลุ่มห้องไผห้องมันน่ะนะพี่น้องก็คุณครูก็มายืน คุณครูก็มายืนอยู่ คุณครูก็มายืนอยู่ห้องไผห้องมันน่ะนะแล้วก็พาเด็กน้อยเขาไปห้องจังซี่เนาะ เขาสิเป่านกหวีดพี่น้องพ่อ 8:55 นาทีเขาก็สิเป่านกหวีดให้นักเทื่อเด็กน้อยมาฮอดโรงเรียนแล้วเขาก็พากันไปแล่นเล่นจังซี่เนาะเขา พอฮอดไอ้8:55สิเขาก็สิเป่านกหวีด พอเป่านกหวีดแล้วก็เด็กน้อยก็สิมาเข้าแถวก็เตรียมเข้าห้องไผห้องมันจังซี่นะ นี่ก็เป็นสนามโรงเรียนพี่น้อง หันก็เป็นโรงเรียน บ่โรงเรียนก็เป็นแบบนี้เสีย อันนี้ก็สิเป็นต้นผักสะเดาพี่น้อง ผักสะเดาที่เขาเอาไปลวกกินกับป่นกับหยังสินะเห็นบ่ คือสะเดาบ้านเฮาบ่ ยอดงามงามบ่พี่น้อง ยอดอวบงามแต่เขาบ่กินดอกพี่น้อง เขาเป็นคนบ่มากินผักพี่น้อง <laughs> นี่ก็ต้นอีกต้นหนึ่งพี่น้องต้นบักใหญ่หนึ่งนี่ ต้นผักสะเดาเด่นอยู่ทางหัวเฮานี่ ต้นสะเดานี่มันสิมีสองแบบพี่น้องอันนี้บ่แม่นเด้นี่ต้นนี้บ่แม่น ต้นนี้บ่แม่นต้นใหญ่ๆนี่จังแม่น นี่ยอดนี่พี่น้อง ยอดผักสะเดา ยอดผักสะเดา สะเดาสะเดวเห็นบ่ ยอดงามค่ะอ่อนๆอยู่ ไม่แต่ยอดอวบๆเบิ่งไงเห็นบ่ ยอดอวบมากใหญ่มากเห็นบ่พี่น้อง บางคนเขาเอาไปกินกับป่นกินกับลาบกินกับหยังสิเนาะก็ออกขมๆนิดๆเขาว่า แต่ข่อยก็บ่เคยกินหรอกข่อยสิเอาไปกินแล้วก็หายหัวข่อย <laughs> คันว่าเอาไปกินแล้วสิคิดก็ข่อยอีกละพี่น้อง มีสิมีสองต้นเนาะต้นผู้กับต้นแม่ต้นแม่มันสิมีดอกพี่น้องต้นผู้มันสิบ่มีเนาะ อันนี้อีกต้นหนึ่งนี่เห็นบ่ ยอดมันก็งามงามมากพี่น้องยอดงามงาม ยอดงามมากเนาะ เบิ่ง ยอดผักสะเดา มีแต่ยอดใหญ่ๆอวบๆเนาะ บ่ ละยอดผักสะเดาพี่น้อง ไอ้ใบมันก็คล้ายๆกันแหละรสชาติมันก็ขมๆอำลำคือกันนะขมแต่ว่ามันคือสึกขมบ่ซ้ำเมืองไทยเฮาดอกนะ ไปเมื่อได้บาทนี่ส่งแล้วก็เมื่อ แม่ทิวก็สิให้ข่อยมาอยู่ซ้ำนั่นล่ะพี่น้องบ่ให้ข่อยเข้าไปในโรงเรียนดอกคืออายหมู่ มันเป็นธรรมชาติของเด็กน้อยหรือจังไดเขาก็บ่ฮู้ล่ะพี่น้องแต่ว่า ความแตกต่างเนาะแม่ก็เป็นคนไทยอหย่างประมาณนี้ละมั้ง นี่พี่น้องเขาสิเอาต้น อันนี้ต้นสนคนละพันธุ์ได้กับของข่อยนี่พี่น้องเห็นบ่ ใบสนเนี่ยมันคนละใบเลย อันนี้ก็งามไปอีกแบบหนึ่งเขาก็จะตัดแต่งกิ่งเนาะอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ ใบคนละอย่างเลยนี่ก็ใบบานข่อยเห็นบ่ มันจะเป็นใบแบบเป็นไม้พุ่มเนาะ ไม้พุ่มทุกไม้พุ่มล่ะเขาสามารถเอามาเฮ็ดได้เป็นหัว เป็นหัวเป็นหยังสิเนาะเห็นบ่ พี่น้อง นี่ก็บ้าน แถวนี้ก็สวยงามพี่น้องสวยงาม ฝนลินเห็นบ่ฝนลินอีกแล้ว ฝนลินก็ต้องได้ไปเฮ็ดงานเห็นบ่ ต้นนี้มีหนามพี่น้อง ต้นนี้มีหนาม หนามแหลมแหลม นี่ละบรรยากาศพี่น้องไอ้มือฝนตกเนาะ ในวันที่ฝนตกนี่รถที่ ขี่มานี่พี่น้อง นี่เป็นรถส่งนักเรียน รถส่งนักเรียนของสเตอร์เติลบายสโต เขาก็จะไปหาเด็กหน่อยอยู่บ้านไกลๆนะ หาเด็กหน่อยอยู่บ้านไกลโอ้แมว แมวแมวแมว เขาก็สิไปหาเด็กหน่อยอยู่บ้านไกลๆผู้ใดอยู่บ้านไกลๆกะจะขี่รถฟรี ผู้ใดอยู่ไกลมาแน่บ่มีรถมาส่งก็เสียค่ารถจังซี่นะพี่น้อง ทั้งสองข้างทางก็สิเป็นฟาร์มเนาะนี่คอยให้เบิ่งฟาร์ม เป็นฟาร์มเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเบิดพี่น้อง บ่ ยามเช้าก็สิรถหลายเป็นพิเศษเพราะว่าเขาไปส่งลูกเขาแน่เขาไปเฮ็ดงานแน่อหย่างจังซี่นะ พอสวยมาจักหน่อยก็บ่ค่อยหลายปานใดก็มีเรื่อยๆแต่ว่าก็บ่ได้หลายเนาะ เรียบเรียบมาเคียงเคียง เนาะ บางคนก็เบิ่ง นี่อันนี้ก็ปลูกไอ้ต้นไผ่พี่น้องบ้านนี่ปลูกต้นไผ่เห็นบ่ จ้ะ ทางในพุ่นก็สิเป็นสนามเด็กเล่นจังซี่เนาะสนามให้ออกกำลังกายอิหยังเห็นบ่พี่น้องอยู่ทางหน้าเฮาตรงไปนะ ก็สิมีหม่องสไลเดอร์หม่องหยังเห็นบ่ก็สิมีส่วนมากเขาก็สิมีหมู่บ้านนี่มีอยู่3หม่อง4หม่องแล้วก็สิมีสนามใหญ่ๆ จะเบิ่งพี่น้อง จะเบิ่งหม่อง คันหัวตัวนี้เด้อเบิ่งพี่น้องอันคันหัวเบิ่ง สูงบ่สูงแห้งอะนะเบิ่งสูงแห้งบ่ประมาณ2 เมตรกว่าพุ่นล่ะ โอ้ยเขาเหยียบขี้หมา โอ้ยเขาเหยียบขี้หมา อุ้ยตายตายคือสวยนะ โอ้ยตายตายเขาเหยียบขี้หมาพี่น้องเอ้ย โอ้ย ข้าจะถ่ายมิวสิกวิดีโอเว้ยเขาเหยียบขี้หมา โอ้ย เขาสิไปล้างที่ไสล่ะพี่น้องเอ้ยบ่เถื่อนนี่ ไปหาหมองล้างขี้หมา โอ้ยตายมื้อเช้านี่น้องแมทธิวก็เหยียบขี้นกปานนี้ข้อยก็ไม่เหยียบขี้หมาอุ้ยหมาขี้ก็บ่เก็บเลยนี่ สร้างเป็น มักง่ายเด้บางคนก็มักง่ายเด้พี่น้องคนอยู่นี่ล่ะ บางคนก็มักง่ายซะเหลือเกินมีหมาแล้วก็บ่รู้จักเก็บขี้เก็บโถ เหยียบขี้หมาโอ้ย โชคดีตาเสาซะเนาะเหยียบขี้หมา ตายตายตาย ข้าแต่ถ่ายมิวสิกวิดีโอเหยียบขี้ม้าเสยโอ้ย <laughs> โอ้ยอยากหัวเด้ โอ้ โคตรแห้ง เบิ่งออกเบิ่งละบ่ โอ้ยตาย เหยียบขี้ม้าพี่น้องอัน นี่ต้นผักสะเดาพี่น้อง เห็นบ่ต้นผักสะเดา นี่ ผักสะเดาเยอะแยะเลยหม่องเขาอยู่นี่เห็นบ่มีแต่ยอดงามๆยอดงามๆยอดงามๆ ผักสะเดา ผักสะเดาของกิน หลายอยู่ล่ะพี่น้องแต่ว่าข้อยก็บ่ค่อยกินปานใดเด้พี่น้องเพราะว่ามันบ่คักอะนะบ่แน่ใจอะนะ ว่ามันกินได้อีหลีบ่แต่ว่าเขาก็กินอยู่หั้นนะพี่น้อง ของบางอย่างเขาก็บอกว่ามันเป็นพิษสะสมอีหยังจังซี้เนาะข้อยบ่เคยกินข้อยก็บ่ค่อยกินปานใด ส่วนมากข้อยสิกิน แต่ผักอยู่อันประเทศอังกฤษนี่ก็กินให้พอน่ะเถาะนะ <laughs> เบิ่งเขาไปล้างขี้หมาอีกก่อนจักหน่อย อยากเสร็จเลย ออกเบิดแล้วล่ะคือ ออกเบิดแล้วพี่น้อง เข้า มาเบิ่งกัน โหดเนาะ นี่พี่น้อง หมองนี้ก็เป็น เข้าไปทางนี้ก็เป็นบ้านคนพี่น้อง เป็นบ้านคนเห็นบ่รถไปส่งนักเรียนกลับมาเลย รถไปส่งนักเรียน รถไปส่งนักเรียนเขาก็ ไปส่งยามเช้ายามแลงเขาก็ไปหาอีหยังจังซี้นะ สำหรับคนอยู่บ้านไกลๆบ่มีรถมาส่งจังซี้ บ้านข่อยก็ย่างมาประมาณ20นาทีนี่แหละพี่น้องคันย่างมาย่างเลยเดี๋ยวหัวมานะ คันย่างไปเข้าไปในซอยนี่ก็เป็นบ้านแม่ย่าพี่น้อง ไกลบ่ บ้านไกลๆนึงนะ บรรยากาศ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้อง <laughs> เจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยงามก็สิมาเว้าให้ฟังมื้อนี้ก็โอ้ยอุ้ยดอกไม้ดอกนี้คืองามแต่เบิ่ง เบิ่งดอกงามๆ โอ้ดอกงามดีพี่น้อง ดอกไม้งามดี แค่นี้ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ